ครับก็สวัสดีครับเพื่อนๆผมน้องเศกนะครับคลิปนี้ผมก็จะมาพูดถึงความรู้สึกหลังจากที่ผมไปดูหนังเรื่องร้อยขามานะครับ ความรู้สึกหลังจากที่ผมดูหนังเรื่องนี้จบเนี่ยผมคิดว่าหนังเรื่องนี้มันโอเคกว่าสองเรื่องที่แล้วเลยนะโอเคกว่าไอ้แย้กับคืนหมีฆ่ามากๆเลยร้อยขาเรื่องนี้เนี่ยมันให้อารมณ์คล้ายๆกับหนังเรื่อง The Thing อะครับถ้าใครเคยดู The Thing มาก่อนเนี่ยจะเก็ตเลยประมาณว่าเซลล์ของเอเลี่ยนเนี่ยมันไปแฝงตัวอยู่ในร่างของคนใช่ไหมก็คือจะไม่มีใครรู้เลยครับว่าใครเป็นเอเลี่ยนบ้างจังหวะนั้นนี่คือไว้ใจใครไม่ได้เลยครับร้อยขาเรื่องนี้เนี่ยอารมณ์คล้ายๆ The Thing เลยครับไอตัวตะขาบอะเออแต่ละตัวนี่คือโอ้โห ตัวเท่าหน้าแข้งนี่ถ้าใครก็ตามโดนตะขาบสายพันธุ์นี้เข้าไปในร่างกายแล้วรับรองได้เลยว่ากลายร่างเป็นตะขาบยักษ์กันทุกคนครับเฮ้ยผมโอเคมากเลยนะกับหนังเรื่องนี้ไม่ว่าจะเป็นการเดินบทเดินเรื่องซาวเพลงประกอบมุมฉากมุมกล้องต่างๆรวมไปถึงนักแสดงทุกคนในหนังเรื่องนี้โอเคครับทุกอย่างผมถือว่าให้ผ่านเลยครับบทหนังก็ไม่ได้มีอะไรมากมายตัวหนังก็ไม่ได้ซับซ้อนมากค่อนข้างจะดูง่ายเสียด้วยซ้ำรู้สึกไม่ได้น่าเบื่อเหมือนสองเรื่องที่แล้วมากมายนักตัว ซี จี ตะขาบก็ถือว่าใช้ได้ครับทำได้ดีบางฉากบางซีนที่พวกตะขาบมันพากันวิ่งออกมาเนาะโอ้โห ขนลุกซู่เลยนะแอบถามตัวเองในใจอยู่เหมือนกันนะครับว่าเอ๊ะไอ้หนังเรื่องนี้มันใช่ค่ายเดียวกันกับสองเรื่องที่แล้วเปล่าวะ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำเป็นเล่นไปนะสนุกครับเพื่อนๆหนังสนุกดีครับร้อยขานี่สนุกนะเป็นหนังที่สนุกอีกเรื่องหนึ่งเลยก็ว่าได้ก็คือถ้าเอาชัวร์ๆเนี่ยสนุกกว่าแย้กับคืนหมีฆ่าครับหนังมีความชวนลุ้นชวนตื่นเต้นมากๆเลยครับว่าด้วยเรื่องราวของนักท่องเที่ยวคนหนึ่งครับน้องแคทอ่ะเออน้องแคทนะจะไปตั้งแคมป์กลางป่าคนเดียวอืมคิดอะไรก็ไม่รู้เนาะจะไปตั้งแคมป์ไปนอนกลางป่าคนเดียวไม่ชวนพี่เสกบ้างเลยอ่ะ ก็คือน้องแคทเนี่ยชีก็กะจะไปทำคลิปอยู่กลางป่าอะไรประมาณนี้นี่แหละครับแต่น้องแคทเนี่ยนางก็ดันมาโชคร้ายมาโดนตะขาบคุณยายสายพันธุ์อะไรก็ไม่รู้มาเข้าสิงร่างผมขอใช้คำว่าเข้าสิงสู่ร่างแล้วกันนะก็คือมันเข้ามากัดกินในร่างนั่นแหละแล้วก็กลายพันธุ์ไปอารมณ์ของไอ้พวกผีตะขาบพวกนี้เนี่ยมันมีความคล้ายคลึงกับ The Thing มากๆครับคือมันจะสามารถแปลงร่างกายเป็นตะขาบตัวใหญ่ยักษ์ได้แล้วก็จะสามารถคืนร่างกลับมาเป็นมนุษย์เหมือนเดิมก็ได้น้องแคทนี่แหละครับตัวดีเลยจุดเริ่มต้นเลยคือน้องแคทนะตัวแพร่เชื้อก็คือมันสามารถเพิ่มจำนวนพวกตะขาบสายพันธุ์นี้ได้นั่นแหละซึ่งนอกจากที่ผู้ติดเชื้อจะสามารถเพิ่มจำนวนตะขาบได้หลายร้อยตัวแล้วผู้ติดเชื้อคนนั้นๆเนี่ยพวกเขาก็ยังสามารถกลายร่างเป็นผีตะขาบตัวใหญ่ยักษ์ได้ด้วยนะครับแปลงร่างเป็นตะขาบยักษ์อย่างเดียวเนี่ยก็ยังไม่พอนะไอ้พวกเชื้อบ้าพวกนี้เนี่ยพวกมันก็ยังสามารถแปลงร่างกลับมาเป็นมนุษย์เหมือนเดิมได้อีกด้วยก็คือดูไม่ออกเลยแหละครับว่าใครติดเชื้อมาบ้างถ้าโดนมันล่อไปอยู่แบบสองต่อสองเนาะมึงเอ้ยมึงไม่รอดแน่ๆในหัวผมนี่ก็แบบเฮ้ย นี่มึง The Thing เปล่าวะ คือคือมันคล้ายนะมันมันไม่ได้เหมือนนะแต่ว่ามันคล้ายนะเพื่อนๆนะมันมีความคล้ายเฉยๆนะครับเรื่องราวมันจะอยู่ในช่วงโควิดนี่แหละครับเพื่อนๆมันเป็นช่วงกักตัวพอดีและตัวละครทุกตัวที่ติดโควิดในหนังเรื่องนี้เนี่ยพวกเขาก็ได้พากันมากักตัวที่โรงแรมแห่งหนึ่งครับแล้วน้องแคทเนี่ยนางก็แอบมาเป็นพยาบาลดูแลคนไข้ในโรงแรมแห่งนี้นะอืมนางก็แพร่เชื้อกันไปใครรอดก็รอดใครไม่รอดก็กลายพันธุ์เป็นตะขาบไปและถามต่อว่าในหนังเรื่องนี้ใครตุยบ้างใครรอดบ้างตรงนี้ถ้าเพื่อนๆอยากรู้เพื่อนๆก็ต้องไปดูในโรงภาพยนตร์กันเองก็แล้วกันนะครับ ครับก็มาถึงช่วงให้คะแนนหนังครับสำหรับหนังเรื่องร้อยขาเรื่องนี้เนี่ยนะครับผมขอให้คะแนนหนังที่ เจ็ดจุดห้า เต็ม สิบ คะแนนครับหนังเขาเล่าง่ายๆแต่เล่าได้ดีครับนักแสดงทุกคนก็แสดงกันได้ดีมากๆหนังมีความชวนลุ้นชวนตื่นเต้นไม่ได้น่าเบื่อเหมือนกับสองเรื่องที่ผ่านมานี้มีการแอบเหน็บแนมแอบจิกกัดเล็กๆเป็นหนังที่ดูง่ายไม่ซับซ้อนมากโดยรวมแล้วหนังเรื่องนี้ถือว่าสนุกครับอ่ะโอเคถือว่าคุ้มค่าตั๋วอยู่อ่ะเพื่อนๆสามารถลองไปสัมผัสด้วยตาตัวเองได้และถ้าเพื่อนๆพี่ๆชอบคลิปการรีวิวสปอยหนังเรื่องนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe รวมไปถึงกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องเสกทำคลิปต่อไปด้วยนะครับและสำหรับคลิปนี้น้องเสกก็คงจะต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกับผมน้องเสกได้ใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ